ครับผมสวัสดีครับผมปิ้นจากช่อง PrinceBot นะครับวันนี้เราจะมาพาทำเครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติโดยใช้บอร์ด Kidbright นั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับเราจะต้องแนะนำ อุปกรณ์ที่เราใช้ก่อนนะครับ ก็คือตัวที่หนึ่งนะครับจะเป็นบอร์ด Kidbright นะครับสองก็คือจะเป็นปั๊มน้ำเพราะเราจะรดน้ำต้นไม้ใช่ไหมเราต้องมีปั๊มน้ำด้วยสามก็คือเป็น Sensor วัด ความชื้นในดินนั่นเองนะครับเอาไว้วัดว่าดินแห้งหรือดินเปียกนะครับ แล้วก็สี่นะครับจะเป็น โมดูลรีเลย์นะครับหรือว่าสวิตช์ไฟฟ้านั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็น เค บี เอ็กซ์ สิบ ก็คือจะเป็นบอร์ดที่เอาไว้ขยายความสามารถการเชื่อมต่อของ Sensor เอ่ยหรือจะเป็นในส่วนของมอเตอร์ทำ robot ก็ได้หรือจะเป็นในส่วนของ servo motor นะครับ อ่า วิธีการต่อนะครับก็คือเราจะต่อ Sensor นะครับไปที่ช่องที่เขียนว่าตรงนี้เป็น เอ ศูนย์ นะครับแล้วก็รีเลย์ รีเลย์เนี่ยจะต่อตรงที่ เอ สอง นั่นเอง นะครับแล้วก็ปั๊มน้ำซึ่งเราจะยังไม่เสียบใช้งานมันนะครับ อ่าไปในส่วนของการเขียนโปรแกรมกันเลยดีกว่านะครับ การเขียนโปรแกรมของเรานะครับโปรแกรมที่เราใช้เขียนก็คือจะเป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า เค บี ไอ ดี อี นะครับ เค บี ไอ ดี อี นี้พัฒนามาจากกลุ่มของ Maker Asia นะครับ ที่ทำให้เด็กๆนะครับเขียนโค้ดได้ง่ายขึ้นนะครับจากเดิมที่เราเขียนเป็น text นะครับคือเป็นตัวอักษรแล้วก็เปลี่ยนเป็นเป็นบล็อกนะครับ อ่าทีนี้การเขียนโปรแกรมนะครับเราต้องอันดับแรกคือเราต้องเลือกบอร์ดก่อนนั่นเอง นะครับบอร์ดที่เราใช้ก็คือเป็น Kidbright นะครับ Kidbright มีสองอันเป็น Original กับ Arduino เอ พี ไอ เราจะใช้ Arduino เอ พี ไอ นะครับ อ่ะ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับก็จะมีหลักๆอยู่สองอันนะครับก็คือเป็นฟังก์ชัน Setup และฟังก์ชัน Loop นะครับฟังก์ชัน Setup ก็คือจะเอาไว้ในการตั้งค่าต่างๆนะครับ และ Loop ก็คือเป็นการใช้งานนั่นเองซึ่งสองอันนี้นะครับแตกต่างกันตรงไหน ก็คือ Setup จะทำงานเพียงครั้งเดียวนะครับ Loop ก็คือ พอเอาคำสั่งมาใส่ตรงตรงปากมันตรงนี้นะครับมันก็จะทำงานวนไปเรื่อยๆนั่นเอง นะครับเราจะไปอย่างรวดเร็วทันใจนะครับ อ่าต่อไปนะครับเราจะทำการ ติดตั้งตัวบอร์ดเสริมของเรานะครับที่ชื่อว่า เค บี เอ็กซ์ สิบ นะครับอันนี้ซึ่งตรงนี้เราได้ติดติดตั้งมาแล้วนะครับถ้ายังไม่ติดตั้งมันจะขึ้นรูปอย่างนี้นะครับแต่นี้เราได้ติดตั้งมาแล้วเนาะ โอเคครับผม ทีนี้อันดับแรกนะครับ ก่อนที่เราจะไปเขียนโปรแกรมควบคุมการทำงานของบอร์ดนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่า Sensor ที่เราใช้งานเนี่ยมันอ่านค่าได้เท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องเขียนโปรแกรมเพื่อที่จะเอามาอ่านค่า Sensor นั้นก่อนนะครับ วิธีการใช้งานก็คือ หนึ่ง ครับ ก็คือเราก็จะต้องเรียกใช้งานบอร์ดที่ชื่อว่า เค บี เอ็กซ์ สิบ ก่อนนั่นเองนะครับ สอง ก็คือเราจะใช้ในส่วนของหมวดหมู่ Sensor นะครับ โดยใช้การอ่านแบบอนาล็อกนะครับ อ่า แล้วก็เลือกมาปั๊บ อ่า แต่ทีนี้เราจะเอาไปแสดงที่ไหน เราจะแสดงที่หน้าจอ หน้าจอตรงของ Kidbright ตรงนี้นะครับ อ่า ก็คือเราก็ต้องไปส่วนของ Display นะครับ ในเรื่องของคำสั่งของ Print อ่า ทีนี้เราก็เอาใส่เข้าไปเลย ซึ่งโปรแกรมนะครับ ก็คือเราจะถ้าเราอัปโหลดไปอย่างนี้นะครับ ตัวเลขมันจะขึ้นแบบรวดเร็วทันใจมาก แต่เราไม่ต้องการเร็วขนาดนั้น เพราะว่าเรามองไม่ทันนะครับ เราก็ใส่ delay ไปให้มันสักนิดสักหน่อยนะครับ ร้อยละกัน หนึ่งร้อย นี่คือในมันเป็นหน่วยของ millisec นะครับ ก็คือประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง นั่นเอง ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีนะครับ ถ้าเป็น หนึ่ง วินาทีก็คือตัวเลขตัวนี้จะเป็น หนึ่งพัน นะครับ อ่า ต่อมาคืออัปโหลดเลยนะครับ ก็คืออัปโหลดก็คือเราต้องเลือกพอร์ต แล้วก็เลือกความเร็วนะครับ อัปโหลดไป รอสักครู่นะครับ เราก็จะอัปโหลดเรียบร้อย ปึ๊บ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 อ่า ซึ่งเราก็จะมี อ่า ทีนี้นะครับ พอเป็นดินเปียกนะครับ อ่า ไอ้เป็นดินแห้งนะครับ ดินแห้งจะอ่านได้ประมาณ สองร้อย กว่า สามร้อย นะครับ ตัวเลขจะอยู่ประมาณนี้ อ่า เห็นไหมครับ โอเค พอมาดินแห้งบ้างล่ะ อ่า ไอ้พอไปดินเปียกบ้างล่ะ อ่า ดินเปียกอยู่ประมาณสัก แปดร้อย กว่าๆเนาะ อ่า ซึ่งเราก็จะเอาตัวเลขนะครับ ไอ้สองตัวเนี้ย แปดร้อย กับ สามร้อย นะครับ มาเพื่อแยกแยะกันนะครับ ก็คือผมจะตั้งไว้ประมาณว่า อ่า ถ้าสมมติถ้าน้อยกว่า หกร้อย นะครับ ก็คือจะสั่งให้ปั๊มน้ำกับรีเลย์เนี่ยทำงานพร้อมกันนะครับ อ่า เราจะสั่งงานยังไงนะครับ เราก็ต้องมีเงื่อนไขคำสั่งขึ้นมานะครับ ให้บอร์ด Kidbright เนี่ยมันแยกแยะได้ว่าอันไหนเป็นมากกว่าค่าอ่านได้มากกว่าให้ทำอะไร และน้อยกว่าให้ทำอะไรนั่นเองนะครับ โดยส่วนของการแยกแยะนั้นนะครับ เราจะเป็นส่วนของ Logic นะครับ ไปในหมวดหมู่ของ Logic อ่า แล้วก็เลือก เป็นตัว if มานะครับ ก็คือเป็นฟังก์ชัน if มา แต่เราจะมีอยู่ทีนี้มันมีแค่เงื่อนไขเดียวนะครับ if ก็คือมันมีแค่เงื่อนไขเดียว ดังนั้นเราก็สร้างเป็นสองเงื่อนไขขึ้นมานะครับ ก็คืออันดับแรกนะครับ เราต้องเขียนเงื่อนไขว่าถ้าเราอ่านค่าได้น้อยกว่า หกร้อย ใช่ไหมครับ เมื่อกี้ตัว หกร้อย นี่คือผมสมมุติขึ้นมานะครับ อ่า ถ้าน้อยกว่า หกร้อย อ่า น้อยกว่า เราก็ไปหาเครื่องหมายน้อยกว่ามาก่อน ถ้าค่าที่อ่านได้เนี่ยมีค่าอ่านช่อง analog read นะครับ หรือเราจะสร้างตัวแปรมาเก็บไว้ก็ได้นะครับ อ่ะ สร้างไว้แล้วกัน เป็นชื่อว่า soil ปึ๊บ อ่า สร้างตัวแปรชื่อชื่อว่า soil นะครับ มาเก็บค่าที่อ่านได้จาก Sensor นะครับ อ่า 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 ชื่อ เอามาเก็บไว้ที่ soil และทีนี้เราก็จะใช้ อ่า ตัวแปรชื่อว่า soil ตัวนี้นะครับ เอามาใช้งาน ก็คือเราจะใช้ทั้งเอามาแสดงผล แล้วก็นำมาเปรียบเทียบนั่นเองนะครับ เมื่อซอยนะครับ มีค่า อันนี้เครื่องหมายน้อยกว่าใช่ไหม น้อยกว่าอะไร น้อยกว่าตัวนี้ก็ต้องเป็นตัวเลขใช่ไหมครับ ดังนั้นก็เอาตัวเลขมาใส่ น้อยกว่า เมื่อกี้ผมตั้งไว้ หกร้อย นะครับ ถ้าน้อยกว่า หกร้อย ก็คือแสดงว่าดินที่เราอ่านได้ตอนนั้นนะครับ เป็นดิน อ่า เป็นยังแห้งอยู่นะครับ ดังนั้นเราก็ทำการสั่งงานให้ปั๊มน้ำทำงาน แล้วก็ตัวบอร์ดของรีเลย์ทำงานนั่นเองนะครับ ซึ่งปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำเนี่ยมันต่อกับบอร์ดขยาย แล้วก็ต้องไปเอาคำสั่งที่บอร์ดขยาย ส่วนของปั๊มน้ำเราก็ต้องเอาจากไฟของรีเลย์ให้เอาจาก USB นะครับ อ่า USB ก็คืออยู่ในคำสั่งของตัว จี พี ไอ โอ นั่นเองนะครับ USB ก็คือ อ่า นี่ครับ USB write USB status นะครับ ก็คือต้องให้มัน ถ้าน้อยกว่าก็คือให้มันทำงานนะครับ ก็คือพอ USB ตัวนี้เปิดปุ๊บ ปั๊มน้ำตัวเล็กๆตัวนี้นะครับ ก็จะทำงานนั่นเอง อ่า แต่ถ้ามันมีค่ามากกว่า หกร้อย นะครับ ก็ให้มันปิดไปซะนะครับ อ่า ทีนี้มีปั๊มน้ำและต่อมาก็คือเป็นรีเลย์นั่นเองนะครับ รีเลย์ก็คือเราต่อที่ตัวบอร์ดขยายใช่ไหมครับ เราต้องไปเอาคำสั่งที่บอร์ดขยาย อ่า ไปเอาคำสั่งที่บอร์ดขยายก็คือเป็น Digital Write ตรงนี้นะครับ อ่า ทีนี้ Digital Write ตรงนี้ก็คือมันจะต่อได้ตั้งแต่ เอ ศูนย์ แล้วก็ D ต่างๆนะครับ เราจะเมื่อกี้เราต่อไปที่ เอ สอง นะครับ อ่า เหมือนกันนะครับ ก็คือตอนนี้มันปิดอยู่ใช่ไหมก็ถ้าน้อยกว่าก็คือสั่งให้มันเปิด แต่ถ้ามันมากกว่าก็สั่งให้มันปิดนั่นเอง แล้วก็เปลี่ยน status เป็น off นั่นเองนะครับ อ่า ทีนี้ในการทำงานอย่างนี้นะครับ มันจะมีเขาเรียกว่าการประมวลผลที่รวดเร็วเกินไปนะครับ ดังนั้นเราต้องใส่ให้มันหน่วงเวลาไปนิดนึง สมมติเปิดน้ำสัก สอง วินาที แล้วค่อยไปตรวจสอบใหม่อีกทีนึงนะครับ อ่า โปรแกรมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ อ่า ลองอัปโหลดดูจะทำงานได้หรือไม่นั่นเอง เอาละตอนนี้ระหว่างที่อัปโหลดแล้วก็เสียบปั๊มน้ำไป อ่า ตอนนี้ค่าที่อ่านได้นะครับ อยู่ประมาณ ห้าร้อย กว่าๆนะครับ อ่า แต่ทีนี้ถ้าสมมติไปที่มันเปียกล่ะ อ่า ถ้าเปียกปุ๊บนะครับ ก็ปั๊มน้ำก็จะไม่ทำงานแล้วนะครับ อ่ะ ไปดูที่แห้งอีกทีนึงนะครับ อ่า ปึ๊บปึ๊บมันก็จะทำงานไปสักพักหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็มาดูที่เปียกล่ะ อ่า มันก็จะหยุดทำงานนะครับ ซึ่งการทำงานก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงนะครับ เมื่อดูเสร็จแล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้เรานะครับ ทำคลิปออกมาเพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับ โอเคครับผมก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ